วันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 นายอำนาจ บุตรโต ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้เชิญร้อยตำรวจเอกด๊อกเตอร์ พลกฤต สงวนศักดิ์ รองสารวัตร ป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา มาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของกฎหมายและป้ายจราจร เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้กฎหมายเกี่ยวกับการจราจร เป็นนโยบายของนายอำนาจ บุตรโต ผู้อำนวยการสถานศึกษา จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้รับความรู้ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี
ไหนครับ หัว พี่บัวขาว พี่บัวขาวเล่นฟุตบอลปีกขวาใช่ไหม พี่บัวขาวคิดว่าพี่บัวขาวจะติดทีมชาติไหมอีก3 ปีข้างหน้าเนี่ย มารยาทในการขับขี่รถเนี่ยพวกเราต้องมี นะครับรู้ไว้ใช่บ้าใช่บ่าแบกหามนะ ศึกษาไว้เวลาเราใช้กิริยาวาจาไม่สุภาพกับผู้ใช้รถหรือ มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวนี้รางวัลใหญ่นะเอารางวัลเล็กไปก่อนนะ เดี๋ยวมีรางวัลใหญ่สุดท้ายเดี๋ยวผอ.จะมาแจกพอเวลานี้ขึ้นพูดพร้อมๆกันดังๆนะเอาหนึ่งสองสามนี่คือป้าย เอาไว้ตรงฝั่งนี้ ไปทางซ้าย ห้ามเลี้ยวขวา ขาเดียวคำถามว่าอีกขาหนึ่ง มันไว้ทำไม ตอนนี้ใช้เวลาคุ้มค่ามากเลย นะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สังฆังนามามิ